สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Counter Strike 2 สลับฝั่ง เริ่มจากตอนที่แล้ว ครับตอนที่แล้ว เกมเคาน์เตอร์นั้นคือเกม Survival Survival ตรงไหน เกม Survival เป็นไงนะผมลืมแล้ว แสบตาแบบ600แสบตาแบบ 600% เปิดมาตอนเย็นก็ตาสว่างเลยเชียว ชนะชิวๆแล้วชนะชิวๆหมดปีนะ นายก็ยังอยู่ที่โหลเหมือนเดิม <laughs> ก็ใช่ไงจะอยู่ที่หนึ่งล่ะเล่นกล้าขนาดนี้ แต่มึงอยากเล่นฮอน ฮอนเหรอ นายจะไปปากแซบแถวนั้นเหรอ ปากแซบอะไรล่ะ นายจะไป พ่อยวาจา18บวกของนายไม่ได้นะ ก็ใช่ แต่หมายความว่าไง18บวก หมายถึงคำหยาบนะ ไม่เราจะไปเป็นแบบ แม่พระ อะไรนะแม่พระ <laughs> แม่พระ คุยแต่พ่อพระ นายแม่พระนาย เป็นเกย์เหรอ
ไม่ เพราะแรปโซดี้เป็นตัวละครผู้หญิง แรปโซดี้แต่ก่อนซื้อ skin มิคุด้วยซ้ำ
อ๋อตอนนั้นล่ะ ที่นายติดตังป้าร้านเกมเพื่อเอาตัวละครมิคุกับเสียงมิคุใช่ไหมตอนนั้นที่นายติดไป โอ้ยติดไป600 บาทนะ นายใช้คืนภายใน2 วัน
ใช่เลย
ตอนนั้นนายเรียนอยู่ด้วยอดข้าวอดน้ำเลยเชียว <laughs> ตอนนั้นฉันแบบโอ้ยหิวข้าวจังเลย
ก็ตอนนั้นไงตอนนั้นตอนนี้ก็คือตอนนี้ไงตอนนี้แบบ ฉันยังอยู่เมืองไทย
อ๋อถ้าฉันจำไม่ผิดนายเคยบอกว่าช่วงแรก แบบถ่ายเอาวีลงเลยตอนนั้น ตอนนี้ฉันจำได้ ทำแรกๆคือนาย แต่บนสุดท้ายนายก็ สาเหตุเพราะอะไรนะ
ไม่พูดได้ไหมไอ้เรื่องนี้ ก็เรื่อง skin ไวโอนั่นแหละร่างอนิเมะ
อ๋อใช่ใช่ นายลุ้นต้องหมดไปตั้ง 3,500 ไม่ได้ นายต้องเติมนายส่วนนายต้องรออีเวนต์อีก เป็นเดือนเลย แล้วนายก็บอกว่า ถ้าคราวนี้ไม่ได้เติมอีก500ไม่ได้ก็คือเลิกเล่น RoV เลย แต่ผลท้ายนายก็ได้มัน ไม่ อัดคลิปลงเลย
ไม่มันหมดไฟไปแล้วอะในการที่แบบลุ้นไม่ได้ครั้งหนึ่ง เนี่ยว่าเติมไปตั้งเยอะแล้วลุ้นไม่ได้มันหมดไฟในเรื่องนี้ไปแล้วอะ มันเล่นแล้วมันก็ไม่สนุกเหมือนเดิม
อย่างนี้นี่เอง เราก็คือใน หน่วยเกม
ใช่น้อย น้อยแบบสุดๆงอนเลยแหละเลิกเล่นไปตอนนั้นไวโอถ้าตายเกิน2ตัวก็คือว่าตัวเองกากแล้วนะ ตอนนั้นก็คือไม่เคยตายเกิน2แล้วแบบเจอเพื่อนแล้วไม่กล้าเข้าแล้วเลือดเหลือติ๋งหนึ่งเลยวับกลับ เจอเพื่อนบ่นแทบตาย เล่นเล่นมาปุ๊บ เราตัวแบกไง เก็บ5เก็บโอ้ย เก่งเลยตอนนั้นน่ะไม่อยากจะคุย พอลุ้นไม่ได้ปุ๊บงอนเลยงอนเกมเลยหลังจากนั้นก็ ไม่ได้เล่นอีกเลย
หน่อยนี่นะ เติมเสียตังค์เปล่าจริง
ลุ้นมาจากไหน
เอาล่ะครับถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้ว เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย